สักนิดหนึ่งนะฮะคนลัคนาราศีพิจิกครับคุณอยู่ตรงตำแหน่งนี้ฮะนี่ลอลิงเหลืองๆแดงๆนี่แหละตรงนี้แหละนะครับอยู่ในจักรราศีที่แปดของดวงเมืองดวงโลกนะครับมีดาวประจำตัวดาววาสนาคือดาวพระอังคารถูกไหมฮะซึ่งดาวพระอังคารตัวนี้เป็นไงครับครองตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกบอกได้เลยว่าคุณไม่มีศัตรูหมู่มารหรอกนะฮะทำอะไรก็จะราบรื่นประสบผลสำเร็จนะฮะส่วนใหญ่ศัตรูหมู่มารเป็นใครครับตัวเราเอง <laughs> ไม่ใช่คนอื่นเลยเดียวกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะทั้งเดือนนั่นแหละดาวอังคารเป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษถูกไหมครับแต่พอในช่วงปลายเดือนย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภเล็งลักครับ ของตำแหน่งเป็นราชาโชคนั่นก็หมายความว่าอะไรฮะโอกาสทางการเงินถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวคุณจะได้เงินเข้ามานะครับจากธุรกิจการงานที่คาดหวังเอาไว้เพราะฉะนั้นใครคาดหวังอะไรว่าจะได้เงินจากอะไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยพอเข้าช่วงปลายเดือนเนี่ยสมปรารถนาอย่างแน่นอนเลยนะฮะต้องบอกอย่างนี้เรื่องของการเงินก็อย่างที่ว่านะครับดาวการเงินของคุณดาวพฤหัสบดีนะครับไปอยู่ในราศีมังกรครองตำแหน่งเป็นเกษตรเป็นมหาอุดกุมร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วยเกณฑ์ที่เรียกว่าโหราศาสตร์เกณฑ์โหราศาสตร์ที่ว่านิจจพังคะราชาโยกเพราะฉะนั้นตัวคุณจะได้โอกาสได้การเงินก้อนโตเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปถึงเดือนมีนาคมนะฮะมีนาแล้วก็ตลอดไปถึงช่วงเดือนเมษาด้วยเพราะฉะนั้นมีกุมภามีนาเมษาเนี่ยถือว่าคนลัคนาราศีพิจิกมีเงินก้อนเข้ามาครับโอกาสที่คุณจะได้เงินเข้ามาสมตามที่คาดหวังเอาไว้เนี่ยมีสูงเป็นอย่างมากเลยนะครับเรื่องธุรกิจการงานเป็นไงครับดาวการงานเจ็ด แปด เก้า สิบดาวการงานคือดาวพระอาทิตย์ดาวที่ตัวแดงภพพันธุก็บอกว่าเพื่อนฝูงสังคมนะฮะมิตรสหาย เครือญาติทั้งหลายแหละก็จะมาช่วยเหลือการงานของคุณเป็นอย่างดีเสียด้วยนะครับก็ถือว่าโอกาสของคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงครับเพราะว่าดาวพระราหูที่มาเล็งรักคุณอยู่ตอนนี้นะครับได้ตำแหน่งเป็นกีตะอุดมเกณฑ์และพอดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณมากุมร่วมนะฮะได้ตำแหน่งกีตะอุดมเกณฑ์สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นในเกณฑ์โหราศาสตร์ดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้ามีดาวราหูดวงเดียวเนี่ยเล็งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเลิศแล้วนี่ยังมีดาวอังคารดาวประจำตัวมากุมร่วมเราเล็งอีกถูกไหมครับโอ้โห เพราะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกครับคุณไม่รวยคราวนี้มันจะรวยคราวไหนล่ะครับรวยคราวนี้แน่นอนรับประกันได้เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ เอานะคนลัคนาราศีพิจิกครับแต่เรื่องของความรักนะผมก็บอกว่าก็อย่าไปใส่ใจเรื่องความรักจนเกินไปเพราะดาวพระราหูเล็งอยู่เนี่ยเขาบอกว่าใส่ใจเรื่องความรักหงุดหงิดกับเรื่องความรักเป็นอย่างมากนะครับทำให้ตัวเองต้องทุกข์ใจกับเรื่องของความรักเพราะนั้นก็อย่าไปถือสามันมากปล่อยวางมันลงปลงมันให้ได้นะครับคนลัคนาราศีพิจิกนะเพราะคนรักของคุณเนี่ยเป็นไงครับเขาดูแลคุณดีอยู่แล้วแต่คุณน่ะนะเป็นคนเยอะ over the top นิดหน่อย <laughs> นะครับแล้วคุณจะสบายใจถ้าคุณไม่ถืออะไรมาแบกเอา